แม่จีนคือสวยมาก ลุคแต่งหน้ากันตีไหน สวยจริงจัง
นี่ฮาว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Chinese The Series ที่ช่อง UniqueNette ค่ะ อี พี นี้นำการแต่งหน้าของสาวจีนโบราณมาฝากนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก จีบัน ดอท คอม บล็อกของคุณแคนดี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับชาว Unique นะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับชนชาติจีนมาฝากที่แบบเกี่ยวกับการแต่งหน้านะคะ ชนชาติจีนเนี่ยเขามีศาสตร์แห่งความงามที่เรียกว่าเลื่องลือไปทั่วโลกนะคะ ตั้งแต่ยุคโบราณมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ วิถีชีวิตของผู้คนในยุคโบราณเป็นส่วนสำคัญที่เรียกว่าผลักดันให้ผู้หญิงทุ่มเทให้กับการบำรุงรักษาความงามตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ คุณเคยได้ยินการพรรณนาความงดงามของสตรีในนิยายจีนโบราณบ้างหรือเปล่าคะ เขาบอกว่าใบหน้าเล็กกว่าฝ่ามือ คิ้วเส้นเล็กตีโค้งวงเดือน ดวงตากระจ่างใสมีน้ำคลอตลอดเวลาราวกับจะคั้นออกมาได้ ริมฝีปากแดงเล็กบางเหมือนผลอิงเถาหรือเชอรี่นั่นเองค่ะ ผิวขาวเนียนละเอียดดุจหิมะแรก ผมยาวสนิทยาวทอดตัวเงางามราวกับน้ำหมึก โอ้โห แต่ละคำคือแบบมันต้องสวยขนาดไหนเนี่ย ค่านิยมความงามเหล่านี้ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะคะ แม้บางสิ่งจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ทั้งอารยธรรมที่ทรงอิทธิพล แผ่ขยายไปยังดินแดนต่างๆ ทั้งความเชื่อ ศาสนา แนวคิดทางการเมือง ศิลปะ ไปจนถึงค่านิยมความงามของผู้หญิง ทุกวันนี้บางประเทศก็ยังยึดมั่นใน Beauty Standard ที่เหมือนกับชนชาติจีนโบราณไม่มีผิดค่ะเมคอัพหรือการแต่งหน้าได้รับความนิยมมาเนิ่นนาน การลงชาติของสตรีจีนที่ต้องการให้ปากแดงและมีขนาดเล็กเหมือนกลีบดอกไม้ หรือไม่ก็เหมือนผลเชอรี่ มีอยู่จริงค่ะ สำหรับสังคมจีนโบราณในรัชสมัยของราชวงศ์สุยและราชวงศ์ถัง การแต่งหน้าไม่ได้มีไว้ใช้ในแค่หอคณิกาหรือว่าซ่องโบราณเพียงเท่านั้นนะคะ แต่เป็นสิ่งสำคัญในการแต่งสวยแบบจัดเต็มของสตรีจีนชั้นสูงด้วยค่ะสาวๆก็จะแต่งแต้มริมฝีปากด้วยผงชาดที่มีสีแดงร้อนแรง และยังมีช่วงที่เทรนทาแก้มจนแดงปลั่งเหมือนกับลูกท้อได้รับความนิยมในรั้วในวังด้วยนะคะ สตรีชั้นสูงในราชวงศ์ถังได้เปิดใจให้กับการแต่งหน้าที่หลากหลายรูปแบบขึ้นนะคะ ทั้งการเพ้นลวดลายบนใบหน้า การเขียนคิ้วเป็นรูปทรงต่างๆ และการทาปากที่ดูน่ารักจุ๋มจิ๋มเหมือนลูกเชอรี่นะคะ ชาวจีนเชื่อว่าสีแดงเป็นสีมงคลค่ะ สื่อถึงพลัง ก็เลยมีการสกัดดอกคำฝอยแห้ง มาทำเป็นชาดทาริมฝีปากและก็แก้มนะคะ จะไม่ทาปากด้วยสีแดงให้เต็มริมฝีปาก แต่จะวาดรูปปากให้ดูเล็กกว่าริมฝีปากจริงนะคะ ก็บอกแล้วว่าดูแล้วแบบ จุ๋มจิ๋มน่ารักอะไรอย่างนี้ แต่นอกจากผงชาติ คุณอาจจะเคยเห็นภาพสาวจีน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กัดกระดาษสีแดงเพื่อเติมสีปาก อันนี้ก็มีนะคะ เจ้ากระดาษตัวนี้เนี่ยจะถูกย้อมด้วยสีจากดอกไม้ อย่างเช่น ดอกกุหลาบ และก็ดอกหอมหมื่นลี้ค่ะ แต่มีราคาแพงกว่าผงสีจากดอกคำฝอยและชาติทั่วไปนะคะ คิ้วเองก็มีความสำคัญต่อสตรีจีนโบราณไม่แพ้ส่วนอื่นบนใบหน้าค่ะ นักกวีได้เปรียบเทียบคิ้วของหญิงสาวกับสิ่งต่างๆ อย่างเช่น คิ้วที่โค้งดุจขุนเขา อ่อนช้อยราวกับหนวดผีเสื้อ ยาวเรียวเหมือนใบหลิวเป็นต้น แต่กว่าจะเขียนคิ้วให้สวยโดนใจได้ก็เป็นเรื่องยุ่งยากไม่น้อยนะคะ สำหรับสีที่นำมาเขียนคิ้วจะมีการพัฒนาไปหลายรูปแบบตามยุคสมัย ช่วงหนึ่งนิยมผงสำหรับเขียนคิ้ว ที่แบบใช้ทุ่นบดก้อนแร่สีน้ำเงิน จนได้ผงสีมาเขียนคิ้วในรูปทรงที่นิยมนะคะ ในขณะนั้นสตรีจีนก็จะมีความคลั่งขาว ไร้ริ้วรอยจุดด่างดำถึงขีดสุดนะคะ หากไม่ขาวใสจนสามารถมองเห็นเส้นเลือดข้างในก็ยังไม่นับว่าเป็นความสมบูรณ์แบบ การทาแป้งให้หน้าขาวเด้งจึงได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะคะ ถ้าไม่ใช่สตรีในครอบครัวที่มีฐานะ ก็อาจจะใช้แป้งข้าวเจ้าที่ไม่มีลูกเล่นมากมายนักนะคะ แต่ถ้ามีเงินจับจ่ายไหว แป้งธรรมดาธรรมดาจะถูกอัปเกรดขึ้นมาด้วยเครื่องหอม และสมุนไพรเพื่อบำรุงผิวพรรณไม่ต่างจากยุโรปเลยค่ะในช่วงหนึ่งคนร่ำรวยนิยมใช้ผงตะกั่วทาหน้าเพราะทำให้ขาวได้อย่างทันใจนะคะ แต่เมื่อใช้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยหน้าก็พังเลยจ้า ที่หนักกว่านั้นก็คือพิษจากตะกั่วทำให้เจ็บป่วยจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย ส่วนผู้ที่มีฐานะสูงส่งอย่างผู้หญิงในตระกูลทรงอิทธิพล รวมไปถึงสนมและจักรพรรดินีแห่งวังหลัง พวกเธอสามารถสรรหาแป้งที่บดมาจากไข่มุกมาใช้บำรุงบำเรอผิวได้นะคะ จากบันทึกราชวงศ์หมิงเขาบอกว่าไข่มุกมีสรรพคุณในการเยียวยาผิวจากพิษต่างๆ รวมไปถึงช่วยขจัดริ้วรอยจุดด่างดำ และทำให้ใบหน้าอ่อนวัยนะคะ แล้วก็มีสกินแคร์แบบ handmade ด้วยนะ ที่ทำมาจากพืชพันธุ์ต่างๆ ช่วยบำรุงผิวและก็ทำให้ร่างกายมีกลิ่นหอมนะคะ การใช้แป้งทาหน้าของสาวจีนโบราณเนี่ยก็ไม่ต่างกับสมัยนี้ที่แบบฮิตใช้รองพื้นหรือว่าบีบีครีม เพราะผู้หญิงที่ได้รับการยอมรับว่างามอย่างแท้จริงเนี่ยจะต้องมีผิวขาวเกลี้ยงเกลาไร้จุดด่างดำใดๆนะคะ ความขาวเช่นนี้ได้บ่งบอกถึงความแพงที่ใครๆต่างก็หมายปอง เพราะผิวทั้งขาวทั้งอ่อนนุ่มนั้นบ่งบอกถึงชีวิตอันสุขสบายของชนชั้นสูง ที่ไม่จำเป็นต้องทำงานกลางแจ้งจนผิวหมองคล้ำนะคะ แนวคิดนี้สั่งสมตกทอดมาเป็นพันปี และไม่ได้ห่างหายไปจากสังคมจีนแต่อย่างใดค่ะสำหรับผู้หญิงหากจะเรียกว่าสวยได้อย่างเต็มปากต้องมีผิวขาวเนียนเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งความเชื่อก็คือความเชื่อเรื่องห้ามตัดผม ก็นับได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจที่เปรียบเหมือนภาระอันหนักหน่วงของคนจีนโบราณเช่นกันค่ะ ความเชื่อว่าเส้นผมคือของขวัญที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบิดามารดา และไม่ควรตัดให้สั้นนั้นนะคะทำให้ชาวจีนโบราณมีผมยาวเหยียดเลยบั้นเอวกันทั้งนั้น แต่ในยุคสมัยที่การอาบน้ำเป็นความสิ้นเปลือง และจำกัดไว้ให้กับคนมีฐานะ การไว้ผมยาวก็ดูจะเป็นภาระอันหนักหน่วงจริงนะคะ แม้ว่าจะมีประเพณีทำผมเป็นทรงต่างๆ โดยไม่ปล่อยยาวสยายให้เกะกะกิจวัตรประจำวัน แต่ถ้าปล่อยไปนานๆก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหนังศีรษะมันเยิ้มมีรังแคหรือว่ามีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ วิถีเพื่อความงามของหญิงจีน ยังมีอีกมากมายเล่ากันไม่จบไม่สิ้นแน่ๆค่ะ เอาไว้จะหาเรื่องมาเล่าให้ชาว Unique ฟังกันอีกนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ